สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนวล อายุ 29 ปี ฉันเองก็เป็นเด็กสาวต่างจังหวัด ที่ย้ายมาทำงานอยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะ ฉันเองก็สอบบรรจุเข้ารับราชการได้ แต่ทุกที่ที่ฉันลงเอาไว้ มันก็อยู่ต่างจังหวัดหมด ถ้าจะให้ลงแถวๆบ้านตัวเองก็คงจะไม่ได้ พอฉันสอบได้แล้ว ฉันก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ ช่วงนี้อากาศกำลังร้อน เพื่อนๆที่ทำงาน หรือแม้แต่คนข้างบ้าน ก็พากันบ่นกันว่า วันนี้อากาศร้อนมาก แถมวันนี้ก็เป็นวันหยุดค่ะ เพราะอากาศที่ร้อน ฉันก็เลยอยากจะอาบน้ำให้สบายตัวซะหน่อย พอเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่จะเปิดก๊อกน้ำใส่ถังน้ำ แต่เอ๊ะ น้ำกลับไม่ไหลเลย นี่น้ำไม่ไหลหรือเนี่ย แล้วเราจะอาบน้ำยังไงดีล่ะ ร้อนก็ร้อน ฉันก็ได้แต่บ่นพึมพำ ในใจของฉันก็คิดว่า ถ้าได้อาบน้ำเย็นๆ มันคงจะสบายตัวมากๆเลย ด้วยความที่ฉันนึกว่าจะได้อาบน้ำทันที ฉันก็เปลี่ยนเสื้อผ้านุ่งแต่ผ้าเช็ดตัวแค่ผืนเดียว เพราะที่บ้านพักของฉัน ฉันก็อยู่แค่คนเดียวค่ะ พอฉันรู้ว่าน้ำไม่ไหล ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดี พี่ๆที่พักอยู่ข้างๆกัน ก็พากันกลับบ้านไปกันหมด ฉันเองก็คิดขึ้นมาได้ว่า มีเบอร์โทรของช่างซ่อมอยู่นี่นา เอ แต่วันนี้มันเป็นวันเสาร์ซะด้วย ฉันก็ไม่แน่ใจเลยค่ะว่า เขาจะทำงานกันหรือเปล่า ฉันก็เลยลองโทรตามช่างมาดู สวัสดีค่ะ ใช่ช่างโจหรือเปล่าคะ อ๋อ ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ พอดีว่าน้ำที่บ้านพักในโรงเรียนนะคะมันไม่ไหลเลย คุณพอจะมีเวลาว่างมาช่วยดูให้หน่อยหรือเปล่าคะ วันนี้เหรอครับ ใช่ค่ะ วันนี้เลยค่ะ วันนี้ผมว่างพอดีครับ ดีเลยค่ะ ถ้าว่างก็ออกมาดูให้หน่อยนะคะ ว่าแต่บ้านพักของคุณอยู่ที่ไหนล่ะครับ อยู่หลังไหน อยู่ในโรงเรียนหรือเปล่า ใช่ค่ะ ฉันอยู่บ้านพักในโรงเรียนนั่นแหละค่ะ เข้ามาทางประตูหลัง และขี่ตรงมาเรื่อยๆ จะเจอสี่แยกเล็กๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงมา ฉันอยู่หลังที่สองนะคะ อ๋อ ครับ แต่ถ้าคุณมาไม่ถูกก็โทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะคะ ฉันจะรออยู่ที่บ้าน ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะออกไป ได้ค่ะ ไม่นานนัก เสียงรถของช่างซ่อมน้ำประปา ก็ได้มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านพักของฉันค่ะ เขาเดินลงมาจากรถ และชะเง้อคอมองหาเจ้าของบ้าน เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเขามาถูกบ้านหรือเปล่า พอเขาไม่เจอใคร เขาจึงหยิบมือถือออกมาแล้วก็กดโทรหาฉันทันที ฮัลโหลค่ะ ครับ พอดีว่าผมมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็จอดรถอยู่หน้าบ้านตรงที่คุณบอกเอาไว้ ฉันก็ชะเง้อคอออกมาดูที่นอกหน้าต่าง แล้วก็เห็นรถของช่างโจจอดอยู่จริงๆ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณรอฉันแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวฉันจะออกไปเปิดประตูให้ค่ะ จากนั้นฉันก็เดินออกมาเปิดประตูให้กับเขา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เชิญเข้ามาข้างในก่อนเถอะค่ะ เราสองคนก็เข้ามาในบ้าน โจเขาก็ถืออุปกรณ์เข้ามาด้วย น้ำที่บ้านของฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อยู่ดีๆก็ไม่ไหล คุณช่วยดูให้ฉันหน่อยนะคะ แต่ว่าน้ำที่บ้านพักข้างๆกัน มันก็ไหลอยู่นี่คะ แต่ที่บ้านของฉันไม่รู้เป็นอะไร วันนี้ก็ยิ่งอากาศร้อนๆมากด้วย เนี่ยฉันว่าจะอาบน้ำให้เย็นสบายตัวซะหน่อย แต่ก็ยังไม่ได้อาบเลย อ๋อครับ เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะครับว่ามันรั่วตรงไหนหรือเปล่า ช่วงวันหยุดฉันก็ไม่ค่อยกลับบ้าน เพราะบ้านของฉันอยู่ไกล มันจึงทำให้ช่วงเสาร์อาทิตย์ ฉันต้องอยู่ที่บ้านพักคนเดียว จะได้กลับอีกทีก็เป็นช่วงปิดภาคเรียน และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ฉันน่ะก็เป็นแม่ม่ายมานาน พอเจอกับหนุ่มช่าง2ต่อ2เข้า ฉันก็รู้สึกหวั่นไหว ฉันก็คอยหาคำพูดเพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับเขา เพื่อที่ฉันจะได้ไม่เกรงมากไปกว่านี้ วันนี้เนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะคะช่างโจ ฉันกะว่าจะอาบน้ำเย็นๆซะหน่อย พอมาเปิดก๊อกน้ำน้ำก็ไม่ไหลซะเลย แล้วแถวๆร้านของคุณน้ำไหลหรือเปล่าคะ มันก็ไหลปกติดีนี่ครับ ว่าแต่ท่อตรงนี้มันยาวไปถึงไหนล่ะครับ แล้วมีที่เชื่อมต่อกันอีกหรือเปล่า ผมคิดว่าท่อน่าจะแตกหรือไม่ก็อุดตันนะครับ มีค่ะ ถ้าอย่างนั้นตามฉันมาก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวฉันจะพาไปดู ด้วยความที่ฉันก็ตื่นเต้น ฉันจึงรีบพาเขาเข้าไปดูในห้องน้ำ นี่แหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะคุณโจ คุณช่วยดูให้ฉันด้วยนะคะ มันไม่ไหลเลย ไม่รู้ว่าท่อมันตันหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับ พอฉันกับช่างโจคุยกันเสร็จ ฉันก็ออกมานั่งรอเขาที่ห้องรับแขก ฉันก็นั่งดูทีวีรอ สักพักฉันก็ได้ยินเสียงช่างโจเรียกฉันให้เข้าไปหาอีกครั้ง คุณครูครับ เดี๋ยวคุณครูเข้ามาดูอะไรหน่อยสิครับ ได้ค่ะ มีอะไรเหรอคะ ฉันก็รีบเดินเข้าไปในห้องน้ำทันที คุณดูนี่สิครับ รังหนูนะครับ ดูสิ หนูมันคาบอะไรเข้ามาทำรังของมันก็ไม่รู้ครับ ดูสิ มีทั้งเศษฟาง เศษกิ่งไม้เต็มไปหมดเลย โอ้โห จริงๆด้วยค่ะ แล้วมันยังมีอีกไหมคะเนี่ย คุณดูหมดทุกที่หรือยัง เพราะฉันไม่อยากจะให้มันมาอยู่ตรงนี้ ฉันกลัว ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่ามันจะมีที่ไหนอีกไหม เดี๋ยวผมจะค่อยๆดูให้ก็แล้วกันนะครับ ฉันก็มองดูช่างทำงาน เขาทำงานได้รวดเร็วมาก แถมดูท่าทางของเขาก็ยังไม่แก่เลยค่ะ หน้าตาก็ดูดีอีกต่างหาก อายุน่าจะประมาณ30ต้นๆ ฉันรู้สึกชอบเขานะคะ เพราะเขาทำงานดีแล้วก็ละเอียด เก่งมากๆเลยค่ะ ฉันก็ยืนอมยิ้มอยู่ข้างหลังเขา มองดูเขาก้มๆเงยๆ ซ่อมน้ำประปาให้อยู่ คุณโจคะ ต่อไปถ้าฉันต้องการอะไร ฉันจะให้คุณโจมาช่วยทำอีกจะได้ไหมคะ ถ้าฉันจะขอให้คุณเป็นคนมาช่วยอยู่บ่อยๆ ช่างโจก็เงยหน้าขึ้นมาและอมยิ้ม ได้สิครับ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ว่าแต่คุณชื่ออะไรนะครับ ต่อไปผมจะได้เรียกชื่อถูก อ๋อ ฉันชื่อครูนวลละอองค่ะ หรือจะเรียกนวลเฉยๆก็ได้ แต่ว่าดูหน้าตาของคุณโจแล้วเนี่ยยังไม่แก่เลยนะคะ อีกอย่างฉันก็ไม่คุ้นหน้าคุณเลย คุณเพิ่งจะย้ายมาทำงานที่นี่เหรอคะ ใช่แล้วล่ะครับ ผมน่ะมีญาติอยู่แถวนี้พอดีเลยย้ายมา พอดีว่าผมเองก็ชอบทำงานแบบนี้ด้วย อีกอย่างลุงก็บอกว่าแถวนี้ยังไม่มีช่างเลย ผมจึงฉวยโอกาสมาเปิดร้านซะเลยครับ แล้วว่าแต่มีงานเข้าเยอะหรือเปล่าคะ ก็พอมีบ้างนะครับ อีกอย่างผมก็สบายใจด้วย ไม่ต้องคอยไปเป็นลูกจ้างของใคร มีลูกค้าก็รับ ไม่มีลูกค้าก็นั่งนั่งนอนนอน วันไหนอยากหยุดก็ได้หยุด สบายดีออกครับ แล้วคุณนวลทำงานอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอครับ เป็นคนแถวนี้หรือเปล่า ฉันก็เพิ่งจะย้ายมาเหมือนกันค่ะ และฉันก็เป็นคนต่างจังหวัดด้วย มาอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้จักใครหรอกนะคะ พอดีสอบบรรจุได้ก็รีบย้ายมาเลย อ๋อ ครับ เราสองคนนี่เหมือนกันเลยนะครับ ว่าแต่คุณนวลรู้ได้ยังไงว่าผมซ่อมน้ำประปาได้นะครับ อ๋อ พอดีฉันขับรถผ่านก็เลยเห็นป้ายติดเอาไว้ว่าซ่อมอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ฉันก็เลยจดเบอร์โทรเอาไว้ตั้งนานแล้วล่ะ คุณนวลโชคดีมากเลยนะครับ เพราะผมก็เพิ่งจะเปิดร้านได้ไม่นาน เดี๋ยวผมจะเช็คทุกอย่างให้ก็แล้วกัน ไม่นานก็เสร็จ แต่ว่าคุณนวลจะต้องได้ซื้อท่อมาเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะครับ อันเก่าน่ะ มันเปราะและบาง ผมกลัวว่าถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้ต่อไป คุณนวลก็ต้องได้เปลี่ยนใหม่อยู่ดีครับ อ้าวเหรอคะ ว่าแต่ฉันซื้อไม่เป็นซะด้วยสิ เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อให้ก็ได้ คุณนวลรออยู่ที่บ้านก็แล้วกัน เรื่องแบบนี้ผมเข้าใจครับ ผู้หญิงคงไม่ถนัดหรอก ฉันก็ยิ้มที่เห็นเขานิสัยดี และฉันเองก็เป็นแม่ม่ายแถมก็อยู่ตัวคนเดียวมานาน บางครั้งฉันก็รู้สึกเหงา และโหยหาความรัก และใครสักคนที่ตอบสนองความรู้สึกให้กันได้ ฉันมองดูเขาเดินออกไปแล้วก็ยิ้มตาม ฉันก็คิดว่าถ้าหากฉันมีสามีเป็นช่างสักคน ฉันคงไม่ต้องจ้างช่างมาซ่อมให้แบบนี้ แล้วใครกันล่ะที่จะมาชอบแม่ม่ายแบบฉัน ฉันเองก็นั่งคิดอยู่คนเดียว ไม่นานนัก เขาก็กลับมา ฉันก็ส่งยิ้มให้กับเขา เขาก็ยิ้มตอบรับกลับมาทันที ในใจก็สงสารเขาเหมือนกันค่ะ เพราะข้างนอกแดดมันก็ร้อนมาก กลับมาแล้วล่ะคะ ฉันว่าคุณไม่ต้องรีบก็ได้นะคะ ค่อยๆทำไป ฉันไม่รีบ อีกอย่างวันนี้ฉันก็อยากจะทำกับข้าวให้คุณทานด้วยกัน คุณโจพอจะมีเวลาไหมล่ะคะ จะดีหรอครับ ผมเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ ฉันเต็มใจ ถ้าคุณไม่มีปัญหาก็ตกลงตามนี้นะคะ จากนั้นฉันก็เดินยิ้มเข้าไปในครัว ขณะที่ฉันกำลังทำกับข้าว ช่างโจก็มายืนอยู่ข้างหลังของฉันตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ ครูคุณนวลครับ ผมซ่อมเสร็จทุกจุดแล้วนะครับ อ้าวเหรอคะ ทำไมเร็วจังล่ะคะ อีกอย่างฉันยังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะช่วยคุณทำนะครับ จะได้เสร็จเร็วๆ ฉันกับโจ เราสองคนก็ช่วยกันทำ ต่างคนก็ต่างสบตากันอยู่บ่อยๆ ส่วนฉันก็ยิ้มแล้วยิ้มอีก และรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาในใจทันทีเลยค่ะ เมื่อฉันได้อยู่ใกล้กับชายหนุ่ม ฉันก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ friendly มากๆ ด้วยความที่อายุของเขาก็ยังน้อยกว่าฉัน แต่เขากลับ take care ฉันช่วยฉันทำกับข้าวจนเสร็จทุกอย่าง คุณนวลอยู่คนเดียวเหรอครับ ใช่แล้วค่ะ บางทีฉันก็อยากจะมีใครสักคนมาอยู่ด้วยกันบ้าง ความเหงานี่มันน่ากลัวมากเลยนะคะ คุณโจว่าไหม ผมก็อยู่คนเดียวเหมือนกันครับ บางครั้งผมก็อยากจะหาสาวๆมาอยู่ด้วยสักคน เพื่อแก้เหงาเหมือนกันครับ แต่ว่าใครจะมาสนใจช่างซ่อมจนๆแบบผมล่ะครับ เอ๊ะ ทำไมคุณพูดแบบนั้นล่ะคะ เป็นช่างซ่อมน่ะก็ไม่ได้แปลว่าจะจนหรอกนะคะ คุณโจก็หาเงินได้ทุกวัน แถมยังเป็นคนขยัน มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ต่อไปก็คงจะมีเงินเข้ามาเยอะแน่นอนค่ะ อีกอย่างผู้ชายแบบคุณโจน่ะคงจะหาแฟนได้ไม่ยากหรอกนะคะ ไม่เหมือนกับฉัน ที่เป็นแค่แม่ม่ายแก่ๆคนหนึ่ง ใครล่ะที่จะมาชอบฉัน พอฉันพูดแบบนี้ ช่างโจก็เดินเข้ามาใกล้ๆฉัน และพูดว่า มีสิครับ ถึงคุณนวลจะเป็นแม่ม่าย แต่ว่าคุณนวลก็ยังดูสาวและสวยอยู่นะครับ คนสมัยนี้เขาไม่ถือเรื่องแบบนี้กันหรอกครับ แบบคุณนวลน่ะสิดี มีประสบการณ์ และพูดกันง่าย ไม่เหมือนกับเด็กสาวๆหรอกที่ชอบขอแต่เงินใช้ และชอบซื้อแต่ของราคาแพงๆ ผมว่ามันฟุ่มเฟือยมากกว่า อีกอย่างผมว่าคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ชอบเอาแต่ใจ แบบนั้นน่ะคุยกันยากครับ คุณโจเนี่ยพูดจริงๆเหรอคะ แล้วคุณโจล่ะชอบแบบไหนคะ โจก็เข้ามากระซิบข้างๆหูของฉันและพูดเบาๆว่า ผมก็ชอบแบบคุณนวลนี่แหละครับ จากนั้นฉันก็แอบดีใจที่ได้ยินแบบนั้น ทั้งๆที่เราสองคนก็เพิ่งจะรู้จักกัน แต่ความรู้สึกมันกลับดูเหมือนว่าเราได้รู้จักกันมานาน ในใจของฉันก็อยากจะมีเขามาอยู่เคียงข้าง เพราะฉันก็รู้สึกดีมากๆ จากนั้นเราสองคนก็นั่งทานข้าวด้วยกัน พอทานข้าวเสร็จ โจก็ขอตัวกลับ แต่ว่าฉันก็ขอให้เขาอยู่ต่อ โจก็มีทีท่าอยากจะอยู่ต่อเหมือนกัน และตอนนั้นฉันก็พาเขาไปนั่งเล่นที่สวนหลังบ้าน เพื่อจะได้คุยกันต่อ ที่นี่มีดอกไม้หลายชนิดที่ฉันปลูกเอาไว้แก้เหงา อีกอย่างฉันก็เพาะพันธุ์เอาไว้เพื่อขายและความชอบส่วนตัว ชีวิตของแม่ม่ายสาวแบบฉันก็ต้องหาอะไรที่มันสวยๆงามๆ มาคอยยึดเหนี่ยวจิตใจให้ดูกระชุ่มกระชวยอยู่เสมอ พอฉันได้รู้จักกับโจ เราสองคนก็เริ่มพูดคุยและเปิดใจให้กัน ไม่น่าเชื่อเลยว่า เราสองคนจะมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันมาก พอคุยกันได้ไม่นาน เราสองคนก็เริ่มคบกัน และโจก็จะแวะมาพักที่นี่อยู่บ่อยๆ คืนนี้เราสองคนก็มีความสุขกันมากเลยค่ะ จากที่เคยคิดว่าจะไม่มีโอกาสได้เจอกับความสุข แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันลงตัวและดีมากๆ